สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาวคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกๆท่าน ในวันนี้ผมจะมาเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรม ค่ายปฐมนิเทศประจำปี 2557 ซึ่งในงานนี้นะครับพี่ๆน้องๆทุกท่านจะได้พบกับคำตอบที่ว่าเราเรียนมา 6 ปีจบมาสามารถทำงานในสายอาชีพไหนได้บ้าง และที่สำคัญยังไม่พอนะครับยังมีกิจกรรมสุดมันอาทิเช่น รอคอยทุกท่านอยู่ แล้วพบกันวันที่ 19-21 กันยายนนี้นะครับ แล้วเจอกัน